ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่จันสุขคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดเชียงรายเลือกซื้อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนกัดลายสวยๆนะคะผืนนี้สีชมพูกะปิผืนนี้สีชมพูกะปิสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มีเสื้อนะคะที่เป็นเฉดสีชมพูสีชมพูกะปิอยู่แล้วใช่ไหมคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้นะคะนำไปตัดผ้าถุงหรือว่าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นกางเกงก็สวยเช่นเดียวกันสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยเนื้อผ้านุ่มมากนะคุณลูกค้าจ๋าเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายกัดลายผ้าฝ้ายหมักโคนกัดลายสวยๆไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายไม่ใช่ผ้ามัดหมี่คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยกัดลายสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจจะนำไปตัดเย็บนะคะเป็นชุดเดรสซื้อสองชิ้นนะถ้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าขานุ่มขอแนะนำให้สั่งซื้อเป็นสองผืนเลยสองผืนสองชิ้นเลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะวันนี้รับหนึ่งชิ้นรับหนึ่งผืนนะคะเราก็มีนะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีหนึ่งใบค่ะกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าบอกว่าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสนะนุ่มก็เลยบอกว่าให้ซื้อไปสองชิ้นใช่ไหมซื้อสองชิ้นสองผืนวันนี้นะคะนุ่มก็ขออนุญาตแถมนะคะเป็นผ้าขาวม้าค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะหนึ่งผืนนะคะมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทจ้าเนื้อผ้านุ่มมากนะคะใส่สบายค่ะเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้ใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะเป็นไงคะสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยใช่ไหมสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆถ้าตัดเป็นกระโปรงทรง เอ ก็สวยนะเนี่ยเห็นไหมแต่เป็นกระโปรงทรง เอ ก็สวยค่ะแล้วก็มีคุณลูกค้าน่ะสั่งตัดเป็นกระโปรงทรงแบบว่าเจ้าหญิงนะคือแบบบานเลยนะใช้ผ้าสองชิ้นนะใช้ผ้าสองชิ้นตัดเป็นกระโปรงเดี๋ยวนุ่มนะคะนำมารีวิวเพิ่มเติมให้ดูให้ชมด้วยนะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจให้ทางร้านตัดให้ด้วยวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากให้ทางร้านของเราตัดเป็นกระโปรงนะคะตัดเป็นแบบนะคะเป็นล็อกเอวใช่ไหมแล้วก็แบบว่าปล่อยแบบสุดผ้าเลยนะคะเป็นกระโปรงทรงย้วยเลยใช่ไหมที่คว้านะคะกว้างมากกว่าที่แบบเป็นกระโปรงทรง เอ ใช่ไหมได้เลยคุณลูกค้าขาความกว้างของปลายกระโปรงสูงสุด